ดูความฉลาดของเขาเด้อ หาหมอนไปรองไว้เขาจะลงจากอันนี้ดูเขาทำ นะดูเขาทำนะ เขาเอนตัวลงมา เขาจะออกจากหมอนเขาจะออกจากไอ้เบาะนั่งคอยดูเขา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  คอยดูเขาเอา ซาน ซานเล่าขึ้นได้ไหมนั่น นั่นนั่นนั่นดู ลงได้แล้วลงได้แล้ว ลงได้แล้ว ทวดเอ้ยมาดูคนทำอะไรนี่ทวด เอาหุ่นความแข็งแรงมาแล้วออกได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเขาออกจากไอ้นี่เขา จะเอาข้างใดข้างหนึ่งลงก็เอาหมอนเอาอะไรไปเกาะรองไปรอ ถ้าไม่ลองเขาก็ทำเขาก็ลงของเขาได้ถ้ากลัวหัวเขาจะกระแทกแรง เขาออกได้ เขาถ้าไม่มีหมอนรองเขาจะค่อยๆเอามือเอ็นแล้วเขาก็ออกข้างหนึ่งมาให้เอ็นให้ข้างหนึ่งเอ็นลงถึงพื้นแล้วเขาก็ดันตัวเองออกฉลาดจะตาย ก็ดื่มได้เดี๋ยวนี้เอาใหญ่เลยดื้อยังคัก สุดยอดอ่ะ จานครับมาใส่เกงเลยป่ะ นุ่งเกงไหม กระตุกกระแตกกระตุกกระแตก ไม่ตกกระแตกตกกระแตกเอ้ย ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ยายไม่ตามใจเหมือนทวด ลองเป็นทวดแล้วอุ้มกันแล้วป่านนี้ยายไม่ตามใจหรอก เขาก็รู้นะใครตามใจเขาไม่ตามใจเขาพอเห็นทวดนี่ก็จะร้องอยู่นั่นแหละ ทวดก็สงสารกันเด็กก็จับ อยู่กับแม่แม่ไม่เอา เขาไม่เอาเขาก็ไม่สนใจคือกันเขาก็เล่นของเขา